แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันที
อ้าวนี่ อย่าให้หกนะชะตาชีวิตฉันอยู่ในอาหารชุดนี้นะ
ทำไมเหรอครับคุณตี้
ก็พวกรูปไอ้แมนไอ้โจบอยแกจะรู้ไปทำไมนักล่ะเร็วๆเข้ารีบๆไป
ครับครับ
อย่าให้หกล่ะ
ครับครับ
ขี้เผือกจริงๆเลย
ไม่รับสายซะด้วย สงสัยหาเรื่องโดนไล่ออกซะแล้ว โอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว ตรงนี้เลยพี่
มาแล้วครับอาหารจากร้านไลลาล่าซิตี้ครับ
เร็วมากเลยค่ะนึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว ค่าส่งเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งร้อยบาทครับ
นี่จ้า
ขอบคุณครับ
มาช้าขนาดนี้ ฉันรายงานแม่แน่นอน เตรียมตัวโดนไล่ออกตั้งแต่วันนี้ได้เลย
โทษทีค่ะพอดีรถมันติด
แล้วไป
แล้ววันหลังอะถ้าจะสั่งอะไรให้บอกล่วงหน้าสักวันสองวันนะ จะได้ไม่ลำบากไปหาวัตถุดิบกว่าจะออกไปซื้อกว่าจะทำเสร็จเลยเวลามาถึงเกือบบ่าย นี่คงจะหิวแย่เลยนะคะเจ้านาย
ใครหิว เอ้ย ใครหิว ไม่มีหรอก สบายมาก
งั้นฉันกลับแล้วนะ แล้ววันหลังเนี่ยถ้าคิดจะแกล้งกันอีกแล้วก็ระวังจะต้องเสียใจ
เชิญครับ เฮ้ยทำลง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ฉันสบายดี แกเองก็ดูดีขึ้นนี่หว่า แล้วนี่แกรีบมาทำงานก่อนเลยหรือไงวะ ทำไมไม่รอให้พ่อแกเปิดตัวก่อน
เอา มันก็ต้องมาดูลู่ดูทางกันดิวะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าได้
ไม่คิดว่าแกจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยนะ เอาเถอะ ไหนๆก็มาแล้วคืนนี้ไปฉลองกันดีกว่า
ฉลองอะไรวะ
ก็แกกลับมารับตำแหน่งทั้งที มันก็ต้องฉลองกับว่าที่ ซี อี โอ คนใหม่นะสิวะ
อ่ะ ไปก็ไปเฮ้ยแต่ชวนในวินด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวฉันชวนให้
เฮ้ย นิกรคลินิก เจอแล้ว โห เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ผักโขมอบชีส ข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอด ซุปครีมเห็ด เมื่อวานขู่ยังไม่เข็ด วันนี้จะแกล้งกันอีกแล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่คุณวาย
อ้าว แล้วของใครอะป้า
วันนี้คุณทิพยากับคุณหนูสุดารำไพจะมาที่บ้าน คุณหญิงก็เลยสั่งเมนูอาหารเยอะหน่อยไว้คอยรับแขกนะสิ เฮ้ย คุณหญิงคุณนายก็งี้แหละ เจอกันกินอาหารธรรมดาธรรมดามันไม่ไฮโซอวดชาวบ้านไม่ได้
เออ งั้นโทรหาคุณตี้เลยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ฉันไปเอาเอง อ้างว่าไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วกัน
ดี
อืมยายสร้อยเนี่ยเขาเก่งสมกับที่ฟองแก้วคุยเอาไว้จริงๆ
ก็งั้นงั้นน่ะ
หน้าตาเนี่ยไม่สำคัญเท่ารสชาติที่อยู่ข้างในหรอกนะคะ
จริงค่ะคุณหนูดา มีเยอะแยะไปนะคะที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมอ่ะ
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน ของแบบนี้เนี่ยมันต้องลองชิมมันถึงจะรู้
คุณ คุณคะ เป็นอะไรคะคุณ คุณ
กินน้ำก่อนครับ
รสชาติแย่ใช่ไหมคะคายออกมาเลยค่ะคายค่ะคายคายค่ะคายคาย
อร่อย อร่อย
เฮ้ยคุณนี่เล่นเอาตกอกตกใจไปหมด แล้วตกลงว่ามันอร่อยจริงเหรอคะ
เอาลองกินดู ลองกินดูสิอ่ะ
อืม
อร่อย รสชาติก็ ก็พอใช้ได้นะ
ขอบคุณนะคะ
ก็ใช้ได้นี่
อืม รสชาติมันดี เหมือน เหมือนเคยกินที่ไหนมาก่อน
อืม มันนึกไม่ออกว่าเคยกินที่ไหนมันคุ้นลิ้นมากเลยอะ เอ๊ะมัน อ่านึกออกแล้ว เหมือนที่เราเคยกินที่ร้านไลลาล่าซิตี้เป๊ะเลยค่ะ ใช่ไหม
คงบังเอิญมากกว่านะคะ แม่ก็ช่วยสอนตอนทำด้วยค่ะ ว่าคุณท่านนะชอบอาหารรสมือประมาณไหน รสชาติก็เลยน่าจะออกมาใกล้เคียงกับอาหารที่คุณท่านชอบนะคะ
ค่ะ ยัดลงไปให้ลึกๆเลยแล้วก็เอาอย่างอื่นมาทิ้งทับๆกันไว้ข้างบนปิดปิดไว้เออ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ป้าไม่มีใครมาคุยหรอก
แกไม่ต้องมาเถียงหรอกนะเอามัดปากให้แน่นๆเข้า
ปากฉันน่ะเหรอ
อียังจะมาทำเล่นอีกเร็วๆเข้าเดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
จ้าจ้าจ้า
ทำอะไรกันอ่ะ อีขยะสกปรก
สร้อยเอาถุงดำมาอีกใบสิจะได้ใส่นางนี่ไปทิ้งพร้อมกันซะทีเดียวเลย
พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะป้า นี่คุณหนูดาฉันมาด้วยเลยนะ
คุณหนูดาจะเอาอะไรหรือเปล่าคะ
เรื่องของคุณหนูฉันป้าจะมาแสทำไม
อินนี่เดี๋ยว
เอาเข้ามาสิถ้ากล้าก็เข้ามาเลยต่อหน้าคุณหนูดาของฉันเลยนะ
น้องจ๋า อย่าเพิ่งแกว่งปากหาเรื่องสิจ๊ะ ลืมไปแล้วเหรอว่าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่ออะไรหึ
ค่ะคุณหนูดา
ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอจ้ะ
ฉันเหรอคะ
เอ้าก็แกสิจะใครล่ะ
เอองั้นแม่เขาอยากไปทิ้งก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวฉันอยู่คุยกับคุณดาเอง คุณดามีอะไรอยากคุยกับสร้อยเหรอคะ
สร้อยจ๋า สร้อยคงรู้ดีนะ ว่าฉันน่ะ เป็นใคร
ค่ะทำไมล่ะคะ
คุณหนูดาเนี่ยนะเขาก็เป็นห่วงครอบครัวของคุณวายเพราะว่าแกมันไม่น่าไว้ใจแถมแกก็สวยกว่าคุณหนูดาเรียนจบคหกรรมฉลาดกว่าคุณหนูดาแล้วดันมาเป็นแม่บ้านเขาจะไว้ใจได้ยังไง
ค่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่คุณดาเป็นใครยังไงล่ะคะ
เอ้านางนี่ นี่ฉันนึกมาตลอดนะว่าแกเนี่ยฉลาดกว่าคุณหนูดาน่าจะเข้าใจอะไรง่ายๆไม่คิดว่าจะไม่ต่างกันน่ะฉันจะบอกอะไรให้เป็นบุญนะคุณหนูดาจะมาเป็นสะใภ้ของที่นี่มันไม่แปลกเลยที่เขาจะต้องเป็นห่วงครอบครัวของคุณวายเพราะฉะนั้นแกเนี่ยนะจะต้อง
อีน้องจ๋า ช่วยหุบปากแล้วก็ปล่อยให้ฉันพูดเองดีกว่าไหม
ค่ะ
หลับไปเลย ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วกันนะ ฉันจะเตือนเธอเอาไว้สั้นๆ ว่าถ้าเธอกล้าคิดอะไรไม่ดีกับครอบครัวพี่วายแล้วก็ ฉันไม่อยู่เฉยแน่
ฉันก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรไม่ดีกับครอบครัวนี้นี่คะ
เป็นอย่างนั้นได้ก็ดี ฉันน่ะจะได้ไม่ต้องลดตัวลงไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเธอ บอกตรงๆเลยนะ ว่าแค่อยู่ใกล้เธอแค่เนี้ย ฉันก็ระคายเคืองผิวจะแย่ละ
คุณหนูดาเขาบอกว่าแกเนี่ยนะมีค่าประมาณแบบไรฝุ่นน่ะอยู่ใกล้ๆก็คันยุบยิบยุบยิบละอุ้ยนี่ฉันอยู่ใกล้แกนิดเดียวฉันก็รู้สึกคันขึ้นมาเลยอะอุ้ยตายแล้วไรฝุ่นพวกนี้เนี่ยนะต้องกำจัดด้วยกัน กวาดมันออกไปให้หมด กวาดมันออกไปให้หมด <laughs>
กวาดเหรอมาสิ
แกกล้าเหรอฉันอยู่กับคุณหนูดาแหละคุณหนูดาคุณหนูดา
มาสิ
แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอรอบหน้าจัดหนักแน่อีไรฝุ่นไอ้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 
แน่จริงก็มาสิเว้ย
แน่จริงก็อย่ารักนะคะถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์ม
นี่มันโลโก้ร้านนั้นนี่เธอไม่ได้ทำอาหารเองสินะ
วายคะ
ทันทีดูไม่ดีนะ
ลิต้า
คะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
คนอย่างเธอน่ารักฉันน่ะอ่านข่าว
คุณลิต้า
แน่จริงก็อย่ารักนะ เจอเธอต้องสายหัว